มาเริ่มกันที่ชิ้นหน้าและชิ้นสาบก่อนนะคะอ่ะอันนี้คือชิ้นหน้าเนาะชิ้นหน้า ตรงนี้กลางหน้า ตรงนี้สันพับแล้วก็ตรงนี้สาบนะคะ ส่วนกระดุมเราก็จะวัดลง จากด้านบนนี้สี่นิ้ว สี่นิ้วสี่นิ้วสี่นิ้วนะคะห่างจากสันขอบนี้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรโดยโดยนะนี่คือกลางหน้าอยู่ที่สองเซนติเมตรนะแต่เราจะไม่ไม่แซกกลางกระดุมที่ที่เส้นกลางหน้าสรุปก็คือเสื้อมันหน้าหลังกว้างเท่ากันทีนี้พอเราขยับกระดุมออกมาตรงนี้หน้าก็จะใหญ่กว่าหลังแล้วนะคะจากอกประมาณสี่สิบเอ็ดก็จะเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะคะเวลาเราเช็คเราก็จะเช็คที่กลางหน้า ตรงนี้นะ อันนี้ตามสูตรนะไม่รู้เหตุผลอะไรให้ออกมาสองแล้วก็ซักกระดุมแค่นี้อันนี้แม่หม่องทำตามสูตร <laughs> นะก็คือสูตรอ่ะก็คือมันจะช่วยให้เสื้อหลวมขึ้นอีกนิดหน่อยนะอ่าหน้าก็จะใหญ่กว่าหลังนิดหน่อยโดยธรรมชาติหน้าคนก็จะใหญ่กว่าหลังคน อยู่แล้วถ้าเป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายส่วนมาก ถ้าเกิดคนที่มีกล้ามอกเยอะๆเขาก็จะหน้าใหญ่กว่าหลังอยู่แล้วและถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่คนที่มีพุง อ่าเราทำหน้าใหญ่กว่าหลังก็จะดีกว่าหลังจะได้ไม่เหลือนะคะโดยการสังเกตของแม่หมอเองนะอันนี้ก็คือทำตามสูตรแบบนี้แบบนี้ ก็จะมีความหลวมขึ้นอีกนิดหน่อยประมาณนี้ ถัดไปถัดไปตัวนี้เป็นหน้าและสาบแล้วชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นซับในที่ต่อกับตรงนี้ เอาส่วนนี้มาต่อกับส่วนนี้ เสร็จแล้วตัวซับในตัวนี้ก็จะต่อจากตรงนี้ กว้างจากนี้มาเท่าอันนี้เลยมาเท่าเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นพอพอชิ้นหน้าเสร็จมาตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้าเหมือนกันหน้าค่อมหลังตรงนี้ใต้ท้องแขนอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นหน้าค่อมมาหลัง นะคะเดี๋ยวมาเราดู ตัวให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูอะไรนะ ถัดมาก็จะเป็นชิ้นหลัง ชิ้นหลัง ก็จะมีผ่าหลังแบบนี้นะคะ ผ่าหลังเกยผ่าหลังเกยกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กลับมาที่ ส่วนที่เราจะทำกระเป๋านะ ส่วนที่เราจะทำกระเป๋า ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เราจะเจาะกระเป๋าข้าง เจาะกระเป๋าข้าง อะไรก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้คือซับในที่จะเย็บกลับปากกระเป๋าจะมีสองชิ้นบนและล่างนะคะนี่บนนี่ล่างบนจะใหญ่กว่านะคะล่างจะเล็กกว่าตัวบนนี้ใช้ส่วนนี้ ที่เป็นตะเข็บแม่หมองทำไว้ให้แล้วเย็บกลับกับส่วนนี้ยาวสุดลงมา เย็บกลับเข้าไปด้านใน เสร็จแล้วใช้ชิ้นนี้ใช้ชิ้นนี้เย็บกลับกับส่วนนี้ไม่ใช่เย็บกลับเขาเรียกว่าเย็บต่อเย็บต่อมา เย็บกับส่วนนี้แม่หมองขีดเส้นไว้ให้แล้ว ตัวชิ้น ข้างค่อมกันหน้าหลังนี้ก็จะเผื่อยืดเห็นไหมนี่คือเส้น ตะเข็บเผื่อยื่นมาสามเซนแล้วก็เผื่อเย็บหนึ่งเซน ก็จะเย็บมานี่ แล้วก็จับมาซ้อนกันกับชิ้นนี้แล้วเย็บล็อกจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ แล้วก็เย็บล็อกจากด้านล่างขึ้นไปถึงตรงนี้เย็บล็อกเสร็จแล้วก็เย็บถุงกระเป๋าติดกันเย็บติดกัน ให้มันเงินไม่หายนะคะ เมื่อได้กระเป๋าหนึ่งใบได้กระเป๋าหนึ่งใบแล้วนะ มาใบที่สองกระเป๋าด้านบนอันนี้นะคะ กระเป๋าด้านบนเราจะใช้ซับในเจาะ ตัดเป็นถุงกระเป๋า ตัดเป็นถุงกระเป๋าจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ตำแหน่งที่เจาะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราไปลดลงเองอันนี้วาดไว้ในความกว้างของการเจาะเมื่อเราเจาะกระเป๋าให้เราลดลงมาให้เหลือแค่เซนเดียว อ่ะ ให้เราเหลือแค่เซนเดียวแล้วเราก็เจาะขึ้นไปนะคะ เจาะให้ได้ริมกระเป๋ากว้างเท่านี้หรือจะทำเล็กกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่แม่หมองให้ไว้ประมาณนี้นะส่วนนี้เป็นผ้าเจาะกระเป๋า เนี่ย ตัดสองชิ้นผ้าเจาะแล้วก็ผ้ารองกระเป๋านะคะ ถ้าแม่หมองเจาะแม่หมองจะใช้ซับในปูกับตัวเสื้อเสร็จก่อนแล้วก็เอาผ้าเจาะกระเป๋ามาเจาะ แล้วก็เอาผ้ารองกระเป๋ามาเจาะชิ้นบนแล้วก็ขีบขีบผลักมาลงไปแล้วก็ผลักตัวเจาะขึ้นมา ผลักตัวรองขึ้นไปเสร็จแล้วพับ พับแล้วก็เย็บกลับถุงส่วนบนนี้อาจจะยาวไป อาจจะยาวไปแม่หมองทำไว้ให้มันยาวไปนิดหน่อยเราจะได้ตัดทิ้งหรือเจียนทิ้งตามใจที่เราชอบนะถ้าเผื่อไว้น้อยเกินไปอาจจะสั้นไปนะอาจจะสั้นไปมันจะอันตรายเนาะเราสามารถจะตัดเจียนออกนะคะ กระเป๋าใบที่สามคือใบที่อยู่ที่ซับในนะ อยู่ด้านในนะ เจาะด้านซ้ายของเสื้อนะก็จะใช้ไหล่ตัวนี้นะ ตัดซับในยาวจากนี่ถึงนี่ เสร็จแล้วให้อัดกาวตรงนี้ จากนี้ขึ้นไปอัดกาวเสร็จแล้วก็เจาะเป็นริมกระเป๋า แล้วก็ผลัก ตัว ถุงกระเป๋าขึ้นไปก็จะได้กระเป๋าหนึ่งใบเสร็จแล้วส่วนนี้ส่วนนี้ก็จะเข้าข้าง เมื่อเราเจาะเสร็จกับอันนี้แล้วนะคะก็จะเสมอกันกับด้านตะเข็บนี้ ตะเข็บนี้เราก็จะมาเข้ากับข้างของซับในซับในก็จะเป็นตัวนี้นะถ้าเป็นงานหน้าร้านอ่ะก็จะเป็นตัวนี้เราก็เจียนตะเข็บอันนี้ออก ตัดแค่นี้ เจียนตะเข็บอันนี้ออก เจียนใหญ่ๆนี้ออกนะให้เหลือตะเข็บแค่เซนเดียวเราก็เอามาต่อกันกับอันนี้ ก็จะได้ชิ้นซับในนะคะ เราเราเห็นตัวทั้งหมดแล้วนะแล้วก็อะไรเนาะอะไร มาที่ปก ปกก็จะเป็นฐานปกนะคะ ฐานปกก็จะใหญ่หน่อยนะ ใครไม่ชอบใหญ่สามารถเจียนออกได้นะ เจียนออก ปกมันก็จะสั้นลงนิดหน่อย ขยาย ขยายกลางคอ ขยายขยับมันออกมา แต่อันเนี้ย มาตรฐานแล้วดูเสื้อตัวอย่างแล้วทำเสื้อตัวอย่างแล้วสวย สวยสวย อันนี้จะเป็นฐานปกตัดเคมีหนึ่งชิ้นตัดผ้า ตัดผ้าสองชิ้นนี่เขียนไว้ให้ชัดเจนนะตัวนี้ก็จะเป็นปกบนปกบนนะก็ตัดเคมีหนึ่งแล้วก็ตัดผ้าหนึ่ง อ่าตัดผ้าสองชิ้นตามนี้ มาดูส่วนแขนนะคะก็จะเป็นแขนสั้นนะคะอันนี้ไซส์ L ก็จะยาวประมาณสิบเอ็ดนิ้วนะคะ อันนี้คือด้าน หลังอันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านหน้าและอันนี้คือด้านหน้าตรงนี้คือใต้ท้องแขนตรงนี้ก็คือหัวแขน เวลาเข้าแขนเห็นเส้นกลางนี้ไหมเส้นกลางแขน ถึงตรงนี้ที่เวลาเราเข้าอ่ะ ส่วนมากแพทเทิร์นไม่หมดมันจะถูกย้ายมานี่เนาะให้เราจับหมุนนิดนึงเช็คก่อนนะไม่ใช่เข้าไปตามเส้นอย่างเดียวนะในบางครั้งการเก็บแพทเทิร์นการปิดแพทเทิร์นอ่ะมันจะ เส้นมันจะถูกย้ายนะแต่อันนี้แม่หมองเช็คแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้ ย้ายมาจากเส้นกลางมานิดหน่อยนี่ประมาณหนึ่งเซนนะ มันจะอยู่ตรงตะเข็บไหล่ ตรงนี้เข้ากับตะเข็บไหล่ ใช้สองอันนี้ต่อกันเป็นตะเข็บหลังแล้วก็ใช้ฝั่งนี้ต่อกันเป็นตะเข็บหน้าตรงนี้คือปลายแขนพับขึ้นไปนะคะ แล้วก็ซับใน ซับใน เย็บเหมือนกันกับตัวนอก เย็บเหมือนกันกับตัวนอก ให้ถลกจากอันนี้ขึ้นไปนะคะเย็บกลับปลาย เนี่ยให้เย็บเอาซับในมาเย็บ กลับปลายแขนเสื้อขึ้นไป ก็จะได้ ถลกซับในขึ้นไปเรียบร้อยแม่หม่องเผื่อให้แล้วนะคะ ทีนี้ แพทเทิร์นก็จะมีสอง step จะมีจะมีสองแบบนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะสองความละเอียดถี่ถ้วนแม่หม่องพูดภาษาทางการไม่เป็นนะ ถ้าเป็นงานหน้าร้านนะคะแม่หม่องจะขายอยู่ที่ราคาสี่ร้อยบาทนะคะสำหรับหนึ่งไซส์นะ แม่หม่องจะให้แพทเทิร์นไป ชิ้นซับในชิ้นเสื้อ หน้า และหลัง นะคะแล้วก็อะไหล่ทั้งหมดนี้อะไหล่ อะไหล่ทั้งหมดนี้แล้วก็ปกนี้นะแล้วก็แขน สำหรับงานหน้าร้านแม่หม่องจะให้ไปแค่นี้ อ่ะแม่หม่องจะขายอยู่ที่ราคาสี่ร้อยบาทเวลาทำซับในเวลาเราตัดให้เราไป ตัดซับในเอาเองว่าจะเผื่อซับในเท่าไหร่หรือจะตัดเท่ากันแล้วก็มาเจียนออกตอนเย็บก็ได้นะคะ อันนี้แม่หม่องจะให้ไปแบบนี้เลย ตัวชิ้นหลังเนี่ย มันจะผ่าใช่ไหมฮะ มันจะผ่าแล้วมันจะไม่เท่ากันอ่ะมันมันจะเกยกันนะคะมันก็จะต้องมีการหักซับในเวลาเย็บนะคะ เวลาเย็บเดี๋ยวคลิปหน้าแม่หม่องเอาเอาตัวอย่างมาให้ดู ให้เราตัดเท่ากันทั้งตัวนอกและตัวในแล้วเรามาหักทิ้งตอนเราเย็บนะคะก็จะได้ประมาณนี้อันนี้ก็คือราคาสี่ร้อยบาท ในราคาสี่ร้อยบาทของงานซื้อหน้าเพจนะ เดี๋ยวแม่หม่องจะไปพิจารณาใน ในส่วนของ อีคอมเมิร์ซ ว่าแม่หม่องจะบวก เข้าไปอีกเท่าไหร่เพราะว่าการขายใน อีคอมเมิร์ซ เราจะต้องเสียค่า เปอร์เซ็นต์ค่าคอมค่าคอมมิชชั่นให้กับแพลตฟอร์มนะคะ ตัวนี้ราคาหน้าเพจจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วบวกค่าส่งอีกนะคะมีค่าส่งด้วยนะ ราคาที่บอกไปนี่ก็คือเป็นราคาของสินค้าอย่างเดียวนะจ๊ะ ถ้าเป็นงานสำหรับตัดจำนวนมากนะคะที่จะต้องไปจ้างโต๊ะตัดนะคะแม่หม่องก็จะให้ไปแบบนี้เลยชิ้นหลังเห็นไหมชิ้นหลังสำหรับตัดเสื้อตัวนอกตัดเท่ากันซ้ายและขวาแล้วก็จะมีชิ้นหลังสำหรับตัดซับในด้านขวาแล้วก็จะมีชิ้นหลังสำหรับตัดซับในด้านซ้ายแล้วก็จะมี ชิ้นหน้าค่อมหลังสำหรับตัดตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวเดียวกันแต่อันนี้อันนี้เราตัดหน้าร้านเราไปเจียนออกเองแม่หม่องไม่ทำให้นะคะ อันนี้สำหรับตัดตัดโต๊ะตัดงานขายจำนวนมากเนี่ยแม่หม่องก็จะทำให้เรียบร้อยแบบนี้ตัดตามนี้เลยตัดตามนี้เลยเวลาเย็บเราก็เย็บอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตร นะหนึ่งเซนติเมตร แม่หม่องเผื่อลงมาให้แล้วเดี๋ยวแม่หม่องจะต้องทำเส้นประสำหรับเย็บนะคะอันนี้ก็คือเส้นดั้งเดิม original เส้นเส้นจริงของเขานะ แม่หม่องจะเกลี่ยให้นะคะแล้วก็ซับในแขนนะแม่หม่องก็จะให้ไป ในในในราคาของงานตัดโต๊ะนะคะงานตัดจำนวนมาก ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะเป็นราคาขายที่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทสำหรับหน้าเพจนะคะมีค่าจัดส่งต่างหากนะคะ ส่วน ใน อีคอมเมิร์ซแม่หม่องจะไปบวกค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆอย่ามาว่าแม่หม่องว่าขายราคาไม่เท่ากันนะแม่หม่องจะไปคำนวณค่าคอมมิชชั่นของอีคอมเมิร์ซก่อนแล้วค่อยลงขายนะคะ โอเค ตามนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า จะให้ดูตัวอย่างนะคะ